เรื่องเสือนะครับ ผมมายันอีกหนึ่งเสียงว่านี่คือหนังไทยที่สนุก มากๆของปีนี้เลย เรื่องเสือเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยแหละ ตัวละคร ฉากแอคชั่น มุกตลกการดำเนินเรื่องคือหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยนะคือพี่ผู้กำกับเขาก็ออกมาบอกแล้วแหละว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือ Guardian of the Galaxy ในแบบของเขา ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ มันดูสนุกและก็เพลินมากๆ ทีนี้เนี่ยหลายๆท่านที่แบบไม่เคยดูขุนพันธ์หนึ่งถึงสามมาก่อนเนี่ยอาจจะแบบเออ ต้องดูมาก่อนไหม ไม่จำเป็นนะครับ ดูเสือได้เลย เพราะว่าถ้าไทม์ไลน์ในเรื่องเนี่ยคือเรื่องเสืออยู่ก่อน แล้วก็mood and tone มันค่อนข้างต่างกันด้วย สามารถดูเรื่องเสือได้เลย enjoy ได้เลยนะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับ นานๆทีหนังที่จะแบบจัดหนักจัดเต็ม ให้ผู้ชมแบบนี้เนี่ย ด้วยงานสร้างด้วยอะไรระดับนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะอยากให้ทุกคนไปสนับสนุนกันนะครับ